วัวตะทายครับ โอ้ตัวแดงนี่สวย ขาวก็สวย กี่เฮากูไปพันหน่วยตาผู้ย่อยนี่
น่า
นี่กูนี่ ที่พูดเลย
ใกล้เลย
ไม่กี่กัดบ่อยดิ ตัวซ้ำบัวห้อยนี่
ซ่อมแล้วนี่ซ่อมแล้วนี่ นี่เถอะ ไม่น่ากระโดดไปเดิมเต้
มันเมนกูซีมแท้ใช่ไหมน่ะ
โอ้
ซ้ำเฮ้ย
เรือครับครับ
ผสมมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครรู้หรอกผสมพันธุ์อะไรไม่ใช่เซียนวัว ครับผม นะ นี่ก็ติ้งโมมาตู้ลาตานี่ เขาจะแก้นพองอยู่ เยี่ยมมาเจ้ากระลาเจ้าพิเศษบอก
รึกไหม เฮ้ยโม
โอ้ โซน่ายมอย เดี๋ยวนี้ก็นิยมมาเลี้ยงวัวกันเยอะนะครับ วันนี้เจ้าของถามเจ้าของหน่อย สุดท้าย กี่เฮากู้ไอ้พันหน่อยนี่
ยังจะชิวเลย
บ้าน
ยมเกินใกล้
มันเชื่อเลยอ๋อ
พันกระโดดกระโดดเป็นกระโดดแบบพันธรรมดา
มันเชื่อแล้ว แต่เมนกูซีมแท้ใช่ไหมเนี่ย ซ้ำเฮย
โอ้พันในจะเวียเธอแบบนั้น
นี่ไม่ติงโมราคาลานี่ ทั้งใบตูนี่
ดิลุกหรือว่าโมลเนี่ยกว่าดิลุก
น่ะหัวกระหอมนี่นะ
ของใดอย่าช่วยว่าก็มีที่บ้านเชียงโกน มีปีเลย
มาตู้ลามี
ต้องทิ้งหลาจำเป็นอยู่ที่
จะซุยเด้ง
โลกไม้มือที่มือจริงนะ
ไล่โน บ่ทมเด้ารั่วบ้านมานหมื่นอยู่นี่
มันเด้ง
มันเด้ง มันเด้งเลย
อันนี้ของยายนี่กินโงปีตู้นี่ประเมิน
อ๋อนี่เด้งไงนี่ประเมินมา
แต่ได้ราคาละปีตู้เนี่ยโกนตู้จำน้อยนู้น มี
อ๋อกระหอบปีตูนี่ประเมิน
อาซอนอานุอันน้องก็มีหน่วยโกนเยอะอันนี้ค่อยได้ลุก
อา ซอนี่นะซอชั่วโมงนี่นะ
หน่วย
นั่นก็มีคอมนุปีตูนี่ประเมิน
หน่วย
โอ้ก็ไว้ตัวมาตู้ปีหมื่นปรามอันนี้ อาซอทุ่มแต่ก็ใบหมื่นวะจอ อนุหมื่นปรามมาตู้ปีหมื่นปรามจอ อันนี้เป็นกูพันเนี่ยซีซอนี่ ซ่อมเลย
ปีหมกประสบบันคาม คำใหญ่คำน้อย
คำใหญ่คำน้อยน้องกีด้วยนะ
จองบานนี่
เต้
มันติดดับตูไม่รู้
มานั่นคือเจมกูเกิด มัดเคยนะวิลอ้อเจี้ยท่า มือใส่วิสเบกวิล่วงเจียเด้อ กระบาลเลยทมมงมงเจีย
พันคอมลุบันเลย พันซ้อมโซ่กินโซ่ลิงดิ
เจมตีประมาณแค่บานลวดที่ไหน
ร้อน
นี่กูนี่เรียนี่ ประมาณแค่นี้ทมอะไรเนี่ย แล้วระบูปรามแค่นี้
มาตรงนี้นู่น ว่าโกนเวียนนู่นกเมนูบูดแค่กี่ปรับ
โอ้บูแค่
บาท บูดแค่คือตู้นี่มัน
บาท โอ้เวียเนี่ยมามีแต่มันเนี่ยมีโมกูเนี่ยซื้อ
บาทอันนี้ชั่วโมงอะไรโลกไปยั่ว แต่สมัย กี่มารถชั่วโมงแต่สมัยกี่ไม่นานนู่นกี่คิดอะไรก็โกน
ผสมเทียม
บาทสมเทียม โยตังมีมก คือสอบ มนุบาลเลยครับโอเคนะ
อ๋อ นี่สมัยบะชั่วโมงกันนะ
บาท
แต่นะคะกับผสมเทียมเรื่อยๆนะคะกับทับซ่อมมันเจี๊ยบนะคะ นี่ต้องหย่าชั่วโมงผสมแท้ๆนี่นะคะ เจี๊ยบเจียติแล้วแต่ดิ นะคะถ้าผสมเทียมจะระดองให้มันเจี๊ยบไปจ้ะ
หน่วย
เมียนนี่
เมียน
เดี๋ยวเกิดโอ้ยเนาะ น้ำเชื่อมันสระบ่วะนะ
หน่วย
จะเกมันก็ดิ้งต้องฟังกูบานจ้ะ
ส้มเจียแต่ได้โละทั้งหมด
นี่หมด
ยายลงอีกเด้อหมออื่นสัญญา
ครับยาย
เอาดูกันก็ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเอาเขาไปกิน เอาเขาขัดขัด
เขาเอิ้นพันอย่างยายนี่
โอ้ยยายจะไปหูเด้อเขา
บ่ฮู้บ่
ก็เขามาส่งหมูเจ้าเลย
โอ้ที่เห็นอันเห็นเราไปหาอันยายวนอยู่พุ่น
เออ
เดี๋ยวยายวนติดต่อมา คอยนึกว่าแม่นยายวนเพิ่นเอา
เจ้านี่ละเห็นอยู่เจ้าเนี่ย
จักหมื่นโตหนึ่งจักหมื่นของยาย
อันนี้ของยาย33,000
โตขาวนะ33,000
ตัวผู้น้อยตัวแม่น้อยก็20,000 22,000
22 33 22 55
อันนู้นของพยศ ของพยศ28,500
อู้แพงจังเนาะ แต่ว่ามันงองามเนาะมันก็ยังว่าแต่มันงามเนาะ
อย่ามักต้องหูกับคอมัน
<laughs>
หูมันน่ะลูก ยกเนี่ยไอ้ของโลกไปเยอะตู้
ครับ
เขาท่านมีบางไฟเขาฝากไว้
ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับ